กิจกรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบเป็นมาตรฐาน แต่ว่าหลากหลายตามลักษณะของแต่ละชุมชน ก็คือเสริมว่า ในชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะทำให้เขาอยู่ได้อย่างยั่งยืน เป็นต้นว่าเขาในแถวทุ่งนางครวนเนี่ย เขาปลูกข้าวโพดกันเยอะทำไร่ทำพืชเชิงเดี่ยวกันเยอะแต่ว่าพื้นที่เนี่ยเป็นป่าต้นน้ำที่เราทำคือไปพยายามฟื้นจากไร่พืชเชิงเดี่ยวเนี่ยให้เป็นต้นไม้ยืนต้นก็เอาไผ่เข้าไปก่อนตำบลเขาโจดใกล้มาป่าตะวันตกตอนล่างเนี่ยก็ประสานกับมูลนิธิอภัยภูเบศรพยายามที่จะเอาสมุนไพรแบบที่ไม่มีสารพิษเนี่ยเอามาส่งเสริมให้เขาปลูกแล้วก็ทางอภัยภูเบศรก็รับซื้อก็เป็นการที่เพิ่มให้เขามีรายได้ขึ้นมาเพิ่มแล้วในขณะเดียวกันก็ไม่ทำเกษตรอย่างชนิดที่เป็นอันตรายต่อเราทั้งหลายเพราะเขาก็อยู่ต้นน้ำ